คูณสองนะครับ จุช็อตคูณสอง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แจ่วขุ่นๆ อื้อหือ พริกมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มาพบกับผมครับมื้อนี้บ่าวปืนดำ channel นะครับ บ่าวปืนดำพาพี่น้องมากินข้าวเช้านะครับเนาะ แต่น่าแซ่บๆ ไม่แล้วครับมื้อนี้ นี่เป็นซอยจุ จุช็อตครับพี่น้อง ได้จุช็อตครับมื้อนี้ ได้เนื้อมากิโลหนึ่งครับพี่น้อง ได้จุช็อตมาฝากพี่น้องนะครับมื้อนี้ กับแจ่วเพี้ยขมๆ นี่ครับพี่น้อง ขุ่นๆ จังหน่อย โอ้ย เอา ผักกาดผักแก้ม มื้อนี้ก็ได้ผักกาดขาว ผักกาดหินครับพี่น้อง บักแตงแหน่ บักถั่วพูนะครับเนาะ บักถั่ว มาพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับมื้อนี้ เห็นเนี่ยเอามาแก่นำครับ แก่คาวจังหน่อย ใส่ละแก้ว ได้เป็นจุช็อตนะครับเนาะพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ย มากินข้าวเช้านำบ่าวปืนดำนะครับ น้ำใสติ่งหลิงเลย หอมห่วยๆ เอาจักเป๊กหน่อยหนึ่งนะครับเนาะ พอกินข้าวแซ่บ ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ผู้ใดบ่แก้ <laughs> นี่ครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง จวดๆ นำบ่าวปืนดำนะครับ แซ่บขนาดนะครับ เอาลงมือเลยครับบัดนี้ ได้คูณสองนะครับ จุช็อตคูณสอง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง แจ่วขุ่นๆ อื้อหือ พริกมา แซ่บครับพี่น้อง ได้ข้าวเหนียวมานำครับ เอาไปนะครับเนาะ จุช็อตคูณสองเลย พี่น้องครับ เอาพริกน้อยตาม มิติใหม่ ต้องน้ำความ แจ่วขมดีขนาดครับ เอาลุยต่อครับบัดนี้ ลูกน้องมากวนมันครับ <laughs> มาหน่อย จุคูณสองครับพี่น้อง เยี่ยมๆเลย แซ่บๆนำบ่าวปืนดำนะครับเด้อ
ข้าวปุ้น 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 มา
จุคูณสองครับ พริกหน่อย บ่ได้กินดนนะครับ ครับพี่น้อง ซอยจุ๊ โอ้ ตัวผู้ก็จะแก่ละ ครับ ต้มแจ่วครับ เอา คูณสามครับ สามตอนเลย <laughs> พี่น้อง เอา สามตอนใหญ่ๆ จุช็อตคูณสาม โอ้ย มาคำใหญ่นะครับ <laughs> ลุยครับพี่น้องวันนี้ อื้อหือ I love you ผักกาดหินงามๆ <laughs> ข้าวติดมือครับพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน เอาคูณสองครับพี่น้องวันนี้ จุช็อต อื้อหือ เปลี่ยนมิติใหม่นะครับพี่น้อง <laughs> การกินจุ จุช็อตคูณสอง อื้อหือ แจ่วขมดีครับ ก็สองตอนนี้ครับ อื้อหือ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ จุช็อต ขอบคุณ เอา แซ่บสุดๆเลยครับพี่น้อง เป็นมิติใหม่ของการกินจุนะครับพี่น้องเนาะ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งนะครับพี่น้องเด้อ บ่าวปืนดำลองเบิ่งแล้ว พี่น้องก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ โอ้ แซ่บคือกันครับ เห็นเพิ่นกินนะครับเนาะ แจ่วเพี้ยขมๆจักหน่อย อื้อหือ สุดยอดเลยครับ เอาละครับพี่น้อง บ่าวปืนดำก็ขอขอบคุณนะครับเนาะ ทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวปืนดำก็ได้เป็นจุนะครับเนาะ จุช็อตนะครับเนาะ มาฝากพี่น้องมื้อนี้ แซ่บขนาดเลยครับ บ่าวปืนดำขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆนะครับพี่น้องเด้อ ไปครับพี่น้อง บ่าวปืนดำขอลาไปก่อนครับมื้อนี้ กับจุช็อต สวัสดีครับผม